สี่ แอปนะครับที่ตอนนี้มีปัญหาในการถอนเงินอยู่นะครับผมนะแอปแรกทุกคนนะครับมีชื่อว่า EarnBay แอปที่สอง EarnNow แอปที่สาม JoyZoo แอปที่สี่ Google Cash นะครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้นะครับเรามาอัปเดตในส่วนของแอปที่มีปัญหาในการสร้างรายได้นะครับผมนะมาดูที่แอปแรกกันเลยนะครับชื่อว่า EarnBay นะครับ และนี่ก็คือเป็นแอป EarnBay นะครับที่ผมเปิดอยู่นะอันนี้ทุกคนนะเปิดเข้าไปดูอ่ะนี่ทุกคนนะก็ในส่วนของการถอนเงินนะครับผมนี่ทุกคนนะผมถอนไปนะครับผมนะหลายรอบมากทุกคนนะล้มเหลวแล้วก็กำลังดำเนินการก็คือเพิ่งถอนวันนี้ต่อนะก็อันนี้ล้มเหลวไปอันนี้ก็สถานะการโอนทุกคนยังไม่โอนมาเนาะนี่ทุกคนนะก็เยอะมากทุกคนนะสำเร็จล่าสุดก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าทุกคนนะอันนี้ก็คือยังค้างอยู่ทุกคนนะอ่าก็คือมีปัญหาอยู่นะในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า EarnBay นะครับต่อมาคือ EarnNow ก็อยู่ในค่ายเดียวกันกับเขาเลยทุกคนแล้วก็ในส่วนของเมนูต่างๆก็เหมือนกันนะครับมาที่ร้านค้านะครับแล้วก็ประวัตินะครับผมนี่ทุกคนนะล้มเหลวเช่นเดียวกันทุกคนเห็นไหมอ่าก็คือถอนวันที่ยี่วันที่สิบแปดเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมาเนาะล้มเหลวแล้วก็ล่าสุดที่ถอนได้คือวันที่อ่าที่ถอนสำเร็จนะครับมาดูที่วันที่โอ้โหนี่ทุกคนนะวันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้าทุกคนนะอันนี้แอปที่สองนะแอปที่สามคือ JoyZoo นะครับนี่ทุกคนแอป JoyZoo นะครับผมอ่านเดี๋ยวเปิดให้เลยนะแอป JoyZoo มีปัญหาแล้วทุกคนนะโอ้โหก่อนหน้านี้คืออยู่นานมากเลยแอปนี้นะครับไม่เคยมีปัญหาเลยทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นแอปอื่นๆที่มาพร้อมกับเขามีปัญหาอยู่แต่ว่าแอปนี้ไม่มีปัญหานะอ่านทุกคนจะเห็นไหมบั๊กทุกคนตอนนี้นะครับเข้าใช้งานไม่ได้เนาะตอนที่ผมเจอปัญหาคือว่าเข้าไปแล้วก็ไม่มีเมนูการถอนเงินที่ทุกคนไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้โปรดรออีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ทุกคนนะคือไม่สามารถเข้าได้ทุกคนนะง่ายๆเลยนะครับผมนะก็เข้าไปเป็นแบบนี้ทุกคนนะเน็ตคือยังใช้ได้ปกตินะแต่ว่ามันไม่สามารถเข้าใช้ในส่วนของแอปนี้ได้ทุกคนนะเดี๋ยวผมเปิดแอปอื่นดูนะว่าอินเทอร์เน็ตใช้ได้นะแต่ว่าแอปเมื่อกี้ใช้ไม่ได้เนาะอ่านี่ทุกคนเห็นไหมแอปนี้ยังใช้ได้อยู่ทุกคนอ่ะยังเล่นเกมได้อยู่ทุกคนนะแต่ว่าแอปเมื่อกี้คือมันไม่สามารถเข้าใช้งานได้แล้วชื่อว่า JoyZoo นะครับต่อไปแอปสุดท้ายคือ Google Cash นะครับผมแอปนี้อ่ะก็ก่อนหน้านี้ทุกคนนะถอนเงินไปด้วยเลยแต่ว่าตอนนี้นะครับไม่สามารถถอนได้แล้วนะมันจะขึ้นคำว่านี่ทุกคนนะ error อยู่นะครับผมนะก็ผมกดถอนไปนะครับนี่ทุกคนปั๊บแล้วก็มาที่ประวัติการถอนเงินนะครับนี่ทุกคน fail ทุกคนนะวันที่ยี่สิบสามเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับก็ปรากฏว่าไม่สามารถถอนได้แล้วทุกคนนะก็วิธีการถอนการติดตั้งกดค้างไว้แล้วก็กดที่คำว่าข้อมูลแอปนะครับอ่าตรงนี้เลยแล้วก็กดที่คำว่าสร้างไอ้ล้างข้อมูลแล้วก็กดคำว่าล้างแคชก่อนนะครับ แล้วก็ล้างทั้งหมดนะครับผมอ่าทีนี้ก็คือกดถอนการติดตั้งได้เลยนะครับผมนะทำเหมือนกันเลยนะครับผมอ่า อย่างที่ผมบอกนะคือแอป พวกนี้มันมีวันที่เกิดแล้วก็มันมีวันที่สลายไปทุกคนเนาะ อย่าไปยึดติดแอปใดแอปหนึ่งนะครับผมอ่านี่ทุกคนนะ ส่วนใหญ่นะครับอยู่นานๆหน่อยก็สามเดือนสี่เดือนนะครับอ่าถ้านานหน่อยก็คือปีหนึ่งนะครับถ้ามากกว่าปีก็ดีก็คือว่าจะเป็นแอปที่ อยู่นานแล้วแหละนะไม่ว่าจะเป็นแอปแคสซีนพวกนี้คือจะอยู่นานเนาะในเวลาพวกนี้ทุกคนนะอ่าโอเคผมก็ถอนไปหมดแล้วทุกคนนะ ตามนี้เลยนะครับยังมีแอปหลายแอปนะที่มีปัญหาอยู่เดี๋ยวผมค่อยอัปเดตว่าจะเป็นแอปในค่ายนี้มีปัญหาเยอะนะครับในส่วนของค่ายนี้อยู่นะแล้วก็จากตรงนี้นะครับก็มีเหมือนกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้มาอัปเดตแค่สี่อันนี้ก่อนนะที่มันชัดๆแน่นอนนะครับผมนะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับใครที่ คลิปนี้มีประโยชน์นะฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยแล้วก็ถ้าใครไม่ได้กดติดตามฝากติดตามช่อง Tech Anc กันด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ